แต่งชุดตามคนดังใน TikTok
เอาไหน
เอาที่เธอชอบเนี่ยเธอชอบอันไหนอ่ะเธอว่าขวาและซ้ายดีป่ะ
อ่ะ หนึ่งสองโอ้
เออ
ท่านพี่น้องหญิงไปหาพร้อมจากไหน
เรื่องนี้เราพร้อมเสมอ
อะไรอ่ะ
อันนี้ของน้องหญิง
ทำหน้าดีใจ เออกูได้อะไร
เราได้แหละ
อ๋อเรามีเรามีเรามี
ได้อะไร เหมือนเพิ่งมีเมื่อกี้อ่ะ
เออ เองถึงข้างหน้าปุ๊บอะเองทำสลบเลย
เออ
โอ้ยเธอเฮ้ยเธอ
ปวดหัวกลับบ้าน
อุ้ยเธอเล่นไม่เนียนเนี่ยเขาจับได
ทันทีตรงอุ้มน้องหญิง
แม่ง้เอ้ยเอาเงินมา
ไม่ต้องรีบนะ เอาเหมือนเหมือน
ใครอ่ะคนนั้นใครอ่ะ น้องหญิงกินน้ำนะน้ำมีคลื่นแล้วเปล่า
น้ำมนต์น่ะจะมาหรือยังนะ
ท่านพี่
ถ้าที่อยาก
น้องหญิงรู้ใจท่านพี่ขนาดไห
ร้อยเปอร์เซ็น
น
เอ้
เอ๊ะให้ท่านพี่บอกใบที่ท่านพี่อยากกินหรืออยากได้
ย
โดยใช้คลื่นเท่านั้น
น้องหญิง
เออ
แค่นี้